สวัสดีครับ ผมเมืองนะครับ อยู่ที่สวนส้ม Honey garden แม่โถของเฮานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ย มาดูอาการแดดเผาส้มนะครับ ส้มที่โดนแดดเผาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีวิธีป้องกันอย่างไรเนาะ จะอี้นะครับ เป็นอาการของการโดนแดดเผาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแดดมันแฮงขนาด แล้วก็ส้มที่มักจะโดนเนี่ย จะเป็นส้มที่หันไปทางทิศตะวันตกเนาะ ซึ่งบางสวนนะครับก็ปะกันนักขนาดนะครับ แต่ว่าบางสวนก็บ่ค่อยปะเนาะ มันอยู่ที่บางพื้นที่ตวยนะครับ พื้นที่ที่มันโดนแดดแฮงๆ เนี่ย มันก็จะไหม้เนาะครับ แต่ว่าส่วนของผมเนี่ย มันก็มีนะ มีบ่นักเนาะ จะอี้มันก็บ่หันเนาะ มันบ่ค่อยมีครับ มันมีน้อย สำหรับวิธีป้องกันนะครับ เราควรที่จะพ่นแคลเซียมแมกนีเซียมกู้รอบในการพ่นยานะครับ จนกว่าส้มเนี่ยจะเข้าเบอร์ 4 เนาะ ถ้าหลังจากส้มที่มันเข้าเบอร์ 4 ปุ๊บเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยเราจะทำให้ส้มแก่ละ เริ่มทำให้ส้มสุกละ ช่วงนั้นเนี่ย เราควรจะหยุดการพ่นแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ เพราะว่าถ้าเราพ่นนักๆ เนี่ย ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ทำให้ส้มเนี่ยมันบ่ขึ้นสีนะครับ แต่ถ้าช่วงที่หลัง ช่วงที่น้อยๆ นะครับ น้อยๆ ช่วงนี้เราควรจะพ่นแคลเซียมแมกนีเซียมบ่อยๆ นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการโดนแดดเผาเนี่ย ช่วยได้นักขนาดเลยนะครับ ซึ่งทางสวนเราก็ใช้อันมาได้ 2 ปีละ หันสังเกตมาโดยตลอดนะครับว่ามันช่วยได้จริงๆ นะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่ามันเป็นความจริงก่อนะครับ แล้วก็มาแบ่งปันความรู้กันตวยนะครับ สวัสดีครับ